กลับมาคุยกันต่อค่ะ อีกช่วงหนึ่งกับดรปิติศรีแสงนาม วันนี้เรามีข่าวดีสำหรับคนไทยนะ ดูเหมือนอะไรนะ ราคาน้ำมันปาล์มขวดค่ะ จะลดลง สี่ถึงห้า บาทนะเป็นข่าวดีใช่ไหมส่วนราคาน้ำมันก็ต้องรอลุ้นกันต่อ ในวันที่วันนี้ราคาน้ำมันอาจจะมีการคาดการณ์ว่าจะลงไปถึง ห้าสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเออเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไปเป็นจริงหรือเปล่า ถ้ามีการนะนะเศรษฐกิจถดถอยและมีการเพิ่มกำลังการผลิตในกลุ่มโอเปกเมื่อสักครู่ดรปิติปิดท้ายเอาไว้ว่าคำว่ามักกะสันในบ้านเราเนี่ยเป็นชุมชนที่สื่อโดยตรงกับชาวอินโดนีเซีย บอกพวกเราต่อเลยค่ะว่าในอาณาจักรสุวรรณภูมิที่พูดถึงกัน แล้วก็อาจารย์ก็เชื่อมไปนุสันทาราของอินโดนีเซีย วันนี้ถือเป็นภาคต่อจากคราวที่แล้วพระอภัยมณีภาคพิเศษของอาจารย์เชิญค่ะ
ครับก็วันวันนั้นเราคุยกันเรื่องของพระอภัยมณีเนี่ยเราคุยกันเรื่องระเบียบโลกที่มันเปลี่ยนใช่ไหมครับจากจีนมาสู่ ยุโรปนะครับเพราะนั้นวันนี้เราย้อนกลับไปไกลกว่านั้นก็ได้นะครับเราพูดถึงเรื่องของสุวรรณภูมิใช่ไหมฮะ สุวรรณภูมิเองเนี่ย แปลตรงตัวภูมิก็คือแผ่นดินใช่ไหมครับแล้วก็สุวรรณก็ทองนะครับแผ่นดินทองซึ่งมันก็จะอยู่คู่กับนุสันทาราที่เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วแต่ว่าอย่างแรกสุดเลยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคำว่าทองเนี่ยมันไม่ได้หมายถึง gold G O L D มันไม่ได้หมายถึงทองคำ มันหมายถึงอะไรก็ตามที่มันเหลืองๆวาวๆหมดเนี่ยเราคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนในอุษาคเนย์เนี่ยเรียกมันว่าทองหมดนะครับเพราะฉะนั้น ลองนึกภาพดูว่าเอาเอาเราเอาไข่มาทำอะไรเราก็เรียกมันว่าทองถูกต้องไหมอย่างเช่นทองม้วนทองทองฝอยทองทองหยิบทองหยอดมันไม่เห็นเกี่ยวกับโกเลยถูกต้องไหมครับแต่ว่าจริงๆทองที่สำคัญที่สุดที่มันทำให้เราทำให้เรากลายเป็นดินแดนที่เราติดต่อค้าขายแล้วก็เชื่อมโยงกับทั้งโลกเนี่ยทองนั้นคือทองแดง
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับเพราะว่าลองนึกภาพว่ายุคต่างๆของมนุษย์เราเนี่ย มันจะมียุคหนึ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดถูกต้องไหมครับที่เป็นจุดเปลี่ยนผ่านเลยจากยุคหินที่เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์มาสู่ยุคที่เริ่มมีอารยธรรมเรืองรองมากยุคนี้เขาเรียก Bronze Age หรือว่ายุคสำริด
ค่ะ
ไอ้สำริดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากการที่เอาแร่ธาตุสำคัญสินแร่สำคัญคือทองแดง มาผสมกับ มาผสมกับโลหะอื่นๆโดยเฉพาะดีบุก ในที่แล้วเราคุยกันเรื่องพระอภัยมณีเราพูดถึงเมืองผลึกใช่ไหมมันมีดีบุกถูกต้องไหมครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วทางด้านบนของดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คืออาเซียนบนบกของเราเนี่ยมันเป็นแหล่งทองแดงขนาดใหญ่ครับ
ค่ะ
เรานึกถึงภาพเมืองทองแดงขนาดใหญ่อย่างเช่นเพชรบูรณ์ลพบุรีภาคอีสานใช่ไหมครับภาคเหนือตอนล่างเนี่ยโอ้โหเหมืองทองแดงเยอะแยะเลยแล้วเราก็มีองค์ความรู้ในการที่จะเอาทองแดงพวกนี้มาใช้เป็นสำริดด้วย แล้วสำริดที่มันหืม สวยงามมากเนี่ยเอ่อแล้วมันเป็นแหล่งอารยธรรมที่เราค้าขายแล้วก็เผยแผ่สืบทอดศาสนามาโดยตลอดเนี่ยลองนึกถึงภาพชัยยา เมืองชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเราพบรูปหล่อบรอนซ์พระอวโลกิเตศวรนะครับใหญ่มากสวยมากปัจจุบันอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติที่ที่กรุงเทพนะครับเราพบบรอนซ์เราพบ ตะเกียงที่เป็นตะเกียงรูปร่างเหมือนตะเกียงโรมันน่ะ ขายพบที่พงตึกอยู่ภาคกลางตอนบนก็ทำจากบรอนซ์พวกนี้นะครับแล้วเราก็พบเหรียญวิกตอรินุสเหรียญวิกตอรินุสเนี่ยคือเหรียญกษาปณ์ที่ผลิตในโรมัน ของแท้นะครับไม่ใช่เหรียญที่แบบทำเลียนแบบนะครับแต่ว่าเอามาใช้ค้าขายกันจนถึงเมืองอู่ทอง เมืองอู่ทองอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ย มีความเป็นสุวรรณภูมิมีความเรืองรองของอาณาจักรแห่งนี้เนี่ยมากับระเบียบโลกที่เริ่มต้นอย่างน้อยที่สุดก็เมื่อสัก สองพันสองร้อย ปีที่แล้ว สองพันสองร้อย ปีที่แล้วเนี่ยจีนกับอินเดียเริ่มค้าขายใช่ไหม จีนกับอินเดียที่เริ่มค้าขายอินเดียแล้วก็กำลังพูดถึงอาณาจักรต่างๆในยุคหลังพุทธกาล มหาอำนาจตอนนั้นก็ชื่อมคธหรือว่ามาคทะ เพราะนั้นสังเกตดูว่าเมืองในยุคหลังๆเนี่ยก็จะใช้ตัวอักษรของมคธหรือว่ามคทะที่เขียนเป็นอักษรปาลวะที่ค้าขายกันอยู่ในเอเชียใต้เต็มไปหมดเลย แล้วก็มาถึงประเทศไทยเราก็มีศิลาจารึกหลายหลักนะครับที่เขียนเป็นอักษรภาษามคธ ในขณะที่จีนเอง สองพันสองร้อย ปีที่แล้วก็เริ่มสร้างกำแพงเมืองจีน คำถามคือกำแพงเมืองจีนสร้างไว้ทำอะไรครับ คนชอบบอกว่ากำแพงเมืองจีนเนี่ยถูกสร้างเอาไว้เพื่อที่จะป้องกันการรุกรานของมองโกล คำถามคือคุณจะมีมองโกลมาบุกทุกวันเลยเหรอ ในความเป็นจริง มองโกลมันคงไม่มาบุกทุกวันถึงขนาดที่คุณต้องสร้างกำแพงขนาดนั้นถูกไหมฮะแต่การสร้างกำแพงแล้วมีช่องประตูต่างๆเนี่ยมันคือการสร้างเส้นทางการค้าครับ
ค่ะ ว้าว
จะสร้างรัฐได้เนี่ยเส้นทางการค้ามันต้องถูกจัดระเบียบให้เดินไปทางไหนถูกต้องไหมฮะเพื่อที่จะได้ได้เก็บภาษี
ค่ะ
เก็บภาษีจากกองคาราวานที่ค้าขายเพราะฉะนั้นคุณจะให้คนเดินสเปะสปาออกนอกด่านกันมั่วๆแล้วคุณจะไปจัดเก็บภาษีกันตรงไหนอ่ะ เพราะฉะนั้นจินซีฮ่องเต้ก็ต้องสร้างการล้อมรั้วถูกต้องไหมโดยเอากำแพงของเจ็ดรัฐที่เขาปราบได้เนี่ยมาต่อเข้าด้วยกันและกลายเป็นเส้นทางการค้าที่จะเชื่อมจากจีนเข้าสู่เอเชียกลางเข้าสู่ยุโรป นั่นก็คือเส้นทางที่เรารู้จักกันในนามเส้นทางสายไหมที่เชื่อมจีนกับยุโรปที่เป็นคนค้าขายไปสู่เอ่อขอโทษจีนกับอินเดียไปสู่ยุโรปที่เป็นคนซื้อ สุโขทัยของเราเนี่ยครับ เกิดขึ้นในช่วงปลายๆของยุคนี้แหละ แล้วเดี๋ยวยุคการค้าบนบกเนี่ยมันจะโรยไปในช่วงหลังจากนี้ถูกต้องไหมฮะเวลาเราไปดูอาณาจักรสุโขทัยอย่างเงี้ยเอ่อ เอ่อสุโขทัยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สร้างในวันเดียวนะครับและที่สำคัญที่สุดสุโขทัยไม่ได้เป็นอาณาจักรแห่งเดียวนะสุโขทัยอยู่เป็นอาณาจักรอื่นๆอีกเต็มไปหมดใช่ไหมครับร่วมๆสมัยกับสุโขทัยเนี่ย ถ้าเป็น อีกแห่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นแอ่งอารยธรรมที่ก็เก่าแก่แล้วก็อยู่มานานก็อย่างเช่น อาณาจักรพระนคร เสียมเรียบถูกไหมเสียมราชของของเขมรปัจจุบันถูกไหมครับเชื่อมกันคุณก็เห็นปราสาทอย่างเช่นปราสาทหินเขาพนมรุ้งใช่ไหมปราสาทพนมวันใช่ไหมเมืองโบราณอย่างเช่นเมืองเสมาที่อยู่ที่โคราช ที่ราบสูงของเราตรงนี้มีทรัพยากรสำคัญมากๆเลยที่สำคัญอย่างเช่นเกลือ เราก็ค้าขายเกลือซึ่งทองแดงใช่ไหมครับพอมาถึงเขาคลังมาถึงเพชรบูรณ์แถวนี้ก็มีทองแดง เราก็ค้าขายพวกนี้ระหว่างสุโขทัยนะครับเมืองอย่างเช่นเมืองราชหรือว่าเมืองเสมาเมืองลม ต่อไปถึงอาณาจักรพระนครของเขมร เส้นทางการค้าโบราณเราก็เริ่มเห็นแล้วมันเชื่อมจากอ่าวเบงกอลผ่านประเทศไทยณปัจจุบันไปสู่กัมพูชาเพื่อเดี๋ยวจะออกไปค้าขายทางฝั่งทะเลตะวันออกก็คือความพยายามในการที่จะเชื่อมมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิกบนบกบนเส้นทางการค้าแบบเดิม ถามว่าเราทำสำเร็จไหม เราทำค่อนข้างที่จะสำเร็จครับ ถ้าเราไปดูศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง หลายๆคนก็ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเขียนใหม่เปล่าอาจารย์บางคนบอกว่าเพิ่งเขียนสมัยรัชกาลที่สี่แค่นั้นเอง
<laughs>
คือเวลาเราดูศิลาจารึกเนี่ยนอกจากเราดูเนื้อหาแล้วอีกอันหนึ่งที่มันพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้ด้วยเนี่ยครับก็คือตัวองค์ประกอบทางเคมี แล้ว
อ่าใช่
วิธีการสึกกร่อนของหินถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเราไปดูตรงนี้เราก็พบว่าโอ้หินทรายแป้งที่ใช้ในการสร้างศิลาจารึกหลักที่หนึ่งที่สุโขทัยกับกับกับ กับสิ่งที่เป็นของร่วมสมัยกันแล้วพิสูจน์ได้แน่ๆว่าสร้างสมัยสุโขทัยอย่างเช่นศิลาจารึกหลักที่สี่สิบห้าเจอที่วัดมหาธาตุสุโขทัยศิลาจารึกหลักที่สามหรือว่าจารึกนครทุมเจอที่กำแพงเพชรเนี่ยเฮ้ยมันเป็นวัสดุแบบเดียวกัน นอกจากเป็นวัสดุแบบเดียวกันการสึกกร่อนและองค์ประกอบทางเคมีมันก็ไปในทิศทางเดียวกันด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราแอสซูมได้ว่าถ้าเราเชื่อได้ว่าศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ย เกิดขึ้นในสมัยนั้นจริง โอ้โหแสดงว่าพ่อขุนรามคำแหงเองเนี่ยเขาก็เก่งมากเลยนะครับส่วนใหญ่เราเราชอบเราชอบท่องกันได้ใช่ไหมเอ่อไอ้ตรงท่อนที่สองท่อนที่สามของของศิลาจารึกอะที่เขาบอกว่าเมื่อชั่วพ่อขุนรามคำแหงอันนี้หลังจากที่ เอ่อคือศิลาจารึกมันจะแบ่งหน้าที่หนึ่งเนี่ยเป็นเป็นส่วนส่วนส่วนแรกๆพ่อขุนรามเขาจะเล่าเรื่องตัวเขาเองแล้วเขาจะใช้คำว่ากู แต่พอเขาชนะการชนช้างแล้วกลายเป็นกษัตริย์ได้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนสรรพนามแล้วเขาจะเรียกตัวเองว่าพ่อขุนรามคำแหง เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าเมื่อชั่วพ่อขุนรามคำแหงเมืองสุโขทัยนั้นดีในน้ำมีปลาในนามีข้าวเจ้าเมืองบ่อเอาจะกอบในไพร่ลู่ทางเพื่อนจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายใครจากใคร่ค้าช้างค้าใครจากใคร่มาค้าใครจากใคร่ค้าเงินค้าทองค้าไพร่ฟ้าหน้าใส ไอเนี่ยคนชอบท่องกันได้ท่อนนี้ถูกต้องปะ คำถามคือ
ใช่ค่ะ
สุโขทัยมันดีเพราะเพราะว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริงไหม
ตอนนั้นน่าจะจริง
มันไม่น่าจะจริงคุณคุณปุ้มลองนึกภาพดูน้ำมันท่วมเละเทะเลยแล้วแม่น้ำยมเนี่ย
อ๋อ
ถึงเวลาเนี้ยมันแบบแห้งขอดเลยถูกต้องไหมเพราะนั้นในน้ำไม่มีปลาหรอกมีแต่ทราย แต่
ค่ะ
สิ่งที่ทำให้สุโขทัยมันมีน้ำมีปลาคืออะไร มันอยู่ที่วัดต่อไปครับที่บอกว่าเอ่อ
อ่าฮะ
ไอ้ที่ที่เขาบอกว่าอะไรที่เขาบอกว่าเอ่อ ที่เขาบอกว่าในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแล้วบอกว่าเจ้าเมืองเอาจะกอบในไพร่ลู่ทางเจ้าเมืองบอกเอาจะกอบในไพร่ลู่ทางแปลว่าอะไรครับแปลว่าสุโขทัย
ค่ะ ไม่เก็บภาษีเหรอคะ
ถูกต้องไม่เก็บภาษีสุโขทัยไม่ใช่ที่ทำมาหากินแต่สุโขทัยเป็นที่ทำมาค้าขายครับ